นกนางนวลอาจเป็นสัญลักษณ์ของบางปู แต่ความเป็นจริงของที่นี่คือป่าชายเลน กำแพงธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุด ซึ่งปกป้องและฟื้นฟูชีวิตในทุกมิติของธรรมชาติ
อืมจริงๆต้องต้องขออนุญาตเล่าเล่าเรื่องของอ่าตัวองค์กรนิดหนึ่งเนาะนะครับของของพี่เนี่ยที่เป็น Feed Thailand เนี่ย Feed Thailand จะทำเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมศึกษาใช่ไหมครับกระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษาซึ่ง Feed Thailand ก็จะมี ศูนย์ศึกษาธรรมชาติหรือศูนย์การเรียนรู้เนี่ยอยู่สามที่ด้วยกันก็คือที่นี่ที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกรมบางปูที่แรกเนาะจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ที่สองก็คือที่โตโยต้าเมืองสีเขียวจังหวัดอยุธยานะครับที่ที่สามนะครับเราจะเรียกว่าศูนย์ชีวพนาเวศอยู่ที่ฉะเชิงเทรา ที่บางปูเนี่ยศูนย์ที่บางปูเนี่ยเขาจะเรียกสั้นๆว่าศูนย์บางปูเนาะแต่จริงๆมันมีชื่อเต็มก็คือศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษามหาราชินีนั่นเองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยทางองค์กรกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลหรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ นะครับเขาเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยแล้วเขาเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันมีเอกลักษณ์แล้วก็มีทรัพยากรที่สำคัญก็คือเรื่องของป่าชายเลนซึ่งเขาเลยใช้เขาเลยคิดว่าไอ้ทรัพยากรเหล่านี้เนี่ยนะครับมันสามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่างอย่างหนึ่งเลยก็คือเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมศึกษาคือเป็นการให้ประชาชนทั่วไปนะครับบุคลากรทั่วไปหรือว่าเยาวชนนะครับได้มาศึกษาเกี่ยวกับป่าชายเลนทาง ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ เนี่ยเขาก็เลยได้ทำการเซ็นสัญญาลงนามความร่วมมือกันหรือเรียกว่า เอ็ม โอ ยู นั่นแหละนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเป็นการเฉลิมพระเกียรติให้กับพระพันปีหลวงนะครับหรือว่าเป็นพระมหาราชินีในขณะนั้นนั่นเอง ที่บางปูเนี่ยนะครับแน่นอนว่ากิจกรรมหลักที่มาเลยก็คือเป็นเรื่องของการดูธรรมชาติใช่ไหมฮะจะมีตั้งแต่นักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับก็จะมีการเดินในโซนของที่สาธารณะนะครับตรงบริเวณวงเวียนนะที่เป็นอนุสาวรีย์ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของสงครามโลกที่สองหรือว่าที่สะพานสุดตาที่คนเขาจะชอบมาดูนกที่จะมีชื่อเสียงมากก็คือนกนางนวลธรรมดามาช่วงฤดูนกอพยพเนี่ยก็จะมาเยอะมากแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนด้านในที่บุคคลภายนอกเนี่ยไม่ไม่ค่อยจะได้เข้าไปเพราะว่ามันเป็นโซนอนุรักษ์เขาจะเรียกว่า โซนพื้นที่อนุรักษ์หรือว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับสำหรับพวกเราเนี่ยจะเรียกตรงนี้เป็นห้องเรียนธรรมชาตินะครับจะเปิดให้สำหรับน้องๆนักศึกษานะครับหรือจริงๆก็จะเป็นบุคลากรทั่วไปก็ได้ที่ต้องการมาศึกษาธรรมชาติแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเยาวชนเป็นนักศึกษานะครับเข้ามาทำกิจกรรมสิ่งแวดล้อมศึกษากับพวกเราที่ Feed Thailand ซึ่งกระบวนการต่างๆเนี่ยนะครับโปรแกรมเนี่ยมันจะมีหลายโปรแกรมด้วยกันมีตั้งแต่สามชั่วโมงขึ้นไปหกชั่วโมงหรือว่าเป็นค่ายสองวันหนึ่งคืนก็มีเหมือนกัน นะครับซึ่งโปรแกรมเนี่ยเนื้อหาหลักที่เป็นพื้นฐานก็คือเป็นเรื่องของความหลากหลายของป่าชายเลนใช่ไหมครับก็จะเป็นการให้น้องๆนะครับหรือว่าผู้ที่มารับบริการเนี่ยได้เข้าใจถึงป่าชายเลนว่าป่าชายเลนเนี่ยมันมีบทบาทอย่างไรบ้างมีความสำคัญอย่างไรระบบนิเวศต่างๆในนี้แล้วก็สัตว์หรือพืชต่างๆที่นี่นะครับแล้วก็อีกโปรแกรมที่น่าสนใจนะครับยกตัวอย่างคร่าวๆเนาะนะครับก็คือโปรแกรมสำรวจนกน้ำนกอพยพนะครับที่บางปูเนี่ยแน่นอนว่าเป็นพื้นที่ที่มีนกอพยพเข้ามาค่อนข้างเยอะนะประเทศไทยของเราเนี่ยมีนกไปประมาณ หนึ่งพัน กว่าชนิดเป็นชนิดนะครับไม่ได้เป็นตัวนะนะครับที่บางปูของเราเนี่ยมีไปแล้วกว่าสามร้อย เจ็ดสิบ ชนิด มีป่าเนี่ยหลายคนรู้อยู่แล้วว่าต้นไม้ช่วยเราดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมแล้วก็ให้ออกซิเจนกับเราแต่ว่าป่าชายเลนจะพิเศษกว่าป่าอื่นๆป่าชายเลนเนี่ยจะเป็นป่าเป็นต้นไม้ไม่ผลัดใบเพราะฉะนั้นเนี่ยจะดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่านะครับกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าป่าอื่นๆที่สุดแล้วนะครับอันนี้เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของป่าชายเลนเนาะทีนี้ก็จะมีในเรื่องของการอนุบาลสัตว์น้ำนะครับป่าชายเลนเนี่ยนะครับเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำชั้นดีไม่ว่าจะเป็นพวกกุ้งพวกลูกปลาพวกหอยต่างๆและชอบอาศัยอยู่ตามรากของป่าชายเลนรากของพวกต้นโกงกางอีกอย่างหนึ่งนะครับป่าชายเลนเนี่ยนะครับยังเป็นกำแพงธรรมชาตินะครับก็จะเรียกว่าเป็นกำแพงธรรมชาติเพราะว่าป่าชายเลนเนี่ยลักษณะทางกายภาพของมันค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับแล้วก็จะมีอยู่ด้วยกันเนี่ยทับซ้อนกันเนี่ยหลายชั้นช่วยลดแรงกระแทกของคลื่นได้ลดลดความรุนแรงของคลื่นทะเลได้อีกอย่างหนึ่งก็จะช่วยเรื่องลดการกัดเซาะชายฝั่งได้ด้วยซึ่งที่เป็นปัญหาหลักของประเทศไทยเลย ทีนี้อีกอย่างหนึ่งปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอาจอาจจะมองข้ามไปนะครับของป่าชายเลนก็คือให้เปรียบเทียบเนี่ยก็เหมือนว่าเป็นนักจัดการขยะเป็นเทศบาลสีเขียวนะต้องบอกว่าป่าชายเลนเนี่ยต้นไม้บางชนิดเนี่ยมันจะมีรากที่ค่อนข้าง พิสดารสักหน่อยเนาะรากมันจะไม่เหมือนต้นไม้ทั่วไปต้นไม้ทั่วไปรากมันอยู่ในในดินใช่ไหมครับป่าชายเลนมันก็จะมีรากทั้งแบบรากค้ำจุนรากค้ำยันกงโกงกลางๆรากดินสออะไรอย่างเงี้ยทีนี้ในพวกรากเหล่านี้เนี่ยด้วยความที่ลักษณะทางกายภาพเนี่ยมันไม่ได้เรียบมันไม่ได้อยู่ใต้ดินเหมือนต้นไม้ต้นอื่นๆใช่ไหมฮะเวลามีขยะทะเลเนี่ยที่ถูกคลื่นเนี่ยซัดเข้ามาใช่ไหมพวกขยะเนี่ยมันก็จะไปติดไปเกาะอยู่ตามรากเหล่านั้นนะมันก็จะเปรียบเสมือนว่าป่าชายเลนเนี่ยคอยกักขยะเหล่านั้นเนี่ยนะครับให้อยู่ในพื้นที่ บริเวณตรงนี้เอาไว้นะครับโดยที่ขยะเหล่านี้ไม่ถูกพัดย้อนกลับไปในทะเล นะครับก็จะมีประโยชน์กับพวกสัตว์ทะเลต่างๆเช่นพวกวาฬหรือว่าเต่าทะเลต่างๆข้อเสียก็คือในพื้นที่ตรงนี้ด้วยด้วยความที่มันพอดักจับขยะแล้วเนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับพอมีขยะเยอะเนี่ยพื้นที่มันก็จะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นปกติธรรมชาติของพื้นที่ปากแม่น้ำเรื่องขยะเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมาจากไหนจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่เราเนี่ยมาเที่ยวที่ปากแม่น้ำแล้วก็ทิ้งลงไปมาเที่ยวบางปูก็ทิ้งลงไปจริงๆมันมาจากต้นทางแล้วก่อนที่จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับแล้วก็จะมีการพาน้องๆเนี่ยไปเก็บขยะกัน นะครับแต่ว่าไอ้การเก็บขยะเนี่ยมันก็คงไม่ได้ทำให้ขยะจากต้นน้ำเนี่ยมันหมดไปหรอกมันเป็นแก้ปัญหาที่ปลายเหตุใช่ไหมครับเราก็จะมีการให้น้องๆเนี่ยได้เข้าใจถึงปัญหาก่อนพอเด็กๆได้เข้าใจถึงปัญหาแล้วใช่ไหมเด็กๆก็จะรู้แล้วว่าทำยังไงเนี่ยถึงจะลดขยะที่จะไม่เกิดขยะได้มากที่สุดอันนี้มันเป็นการจัดการที่ยั่งยืนมากกว่านั่นเองครับ
กำแพงที่แข็งแกร่ง อากาศที่บริสุทธิ์ และความอุดมสมบูรณ์ที่ทรงพลัง ทั้งหมดนี้คือป่าชายเลน มหัศจรรย์แห่งธรรมชาติที่รักษาโลก และโลกต้องรักษา